ผ้ากฐินปีนี้ผมจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับได้เป็นผ้าซันฟลายมาสามสิบหลาครับอย่างดีเลยครับ ปีนี้ตั้งใจ เตรียมผ้าที่จะทอด อุทิศให้กับ คุณตาคุณยายของน้องเปรมนะครับแล้วก็บริวารกฐินปีนี้ได้งาน top class จากฝีมือช่างเลยครับสมมติระดับครูช่างเลยครับ เป็นขาบาทขนาด เรียกว่าสองร้อยแปดสิบริ้วครับเป็นแก่นมะขามเพราะปกติจะใช้แค่สองร้อยห้าสิบริ้วครับแล้วก็เขียนเชือก แล้วก็มีผ้าไตรเป็น ป่านสวิตพรีเมียมครับถวายพระอาจารย์ทั้งห้ารูปที่นั่นครับ ปีนี้ถือว่าผม มาดีมากๆครับ